สวัสดีครับ ผมนายปพนสรรค์ อุดมศรีรหัสหกสองศูนย์ห้าศูนย์สี่แปดครับ สาขาวิศวกรรมเครื่องกลแขนงวิศวกรรมเครื่องกลครับภาคเรียนที่สองสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับรหัสวิชาหนึ่งสองหกศูนย์หนึ่งสาม Computer Aided Design ครับ วันนี้จะมานำเสนอการใช้โปรแกรม SolidWorks ครับในส่วนของรูป Retainer Bottom นะครับ ครับ เปิดกระดาษนะครับ ขั้นตอนแรก จากนั้นนี่ครับ View Palette ครับ เปิดไฟล์เครื่องยนต์ครับ วันนี้ใช้รูป Retainer Bottom ครับ รูปที่สิบห้าครับ ดึงเป็นตัวท็อปออกมาครับ คลิกถูกนะครับคลิกที่รูปสเกลใช้เป็นสี่ต่อหนึ่งขยับให้มาอยู่ในกระดาษนะครับ จากนั้นคลิกถูกนะครับ ต่อไปที่ Drawing ครับ ไปที่ Section View นะครับ นี่ครับ อ่านี่ครับไอ้ลูกศรกลับมาทางนี้ครับ เป็นนี้เป็น A ถูกแล้วครับ ต่อไป Animation หนึ่งเลือก Center Line นะคลิกถูกนะต่อไป Smart Division นะครับนี่นะครับต่อไปเป็นขนาดตรงนี้ คลิกถูกได้เลยครับ ไปที่ Sheet Format ครับ Edit Sheet Format ครับ ช่องนี้ครับ ใส่ชื่อของชิ้นงานได้เลยครับ Retainer Custom ครับ ครับ จากนั้นเราจะ Edit Sheet Format ได้เลยครับ ตอนนี้เราก็ บอกขนาด ของรูปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ